เออ เราหลงทางมาที่ไหนเนี่ยไหนบ้าน Doraemon น่ะ Doraemon ไปไหน Doraemon มีใครอยู่แถวนี้ไหม Doraemon ชิซุกะ
<laughs> ฉันคือ Doraemon ยังไงล่ะ
ฮะเอ้าชิซุกะ
ฉันคือโดเรมอน
หวัดดีไหน
อ้าว
Doraemon ล่ะ
สวัสดี โดเรมอนอยู่ข้าง
ฉันเองโดเรมอนนะ
เอ้ามันนายพวกนายมาเล่นซ่อนแอบอะไรตรงนี้เนี่ย
ใช่เลย
Doraemon และชิซุกะ
อันนี้ไม่ได้ที่ตอนแอบอันนี้ไม่ห้องนอนเองเห็นไหมเตียงอ่ะแดงอ่ะแดง
ใช่เลย
โอเคโอเคโอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับช่องโบโบฟรอสกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาทำอะไรวะ
เอ
วันนี้เรามาทำอะไรอ่ะ
วันนี้เราไปเล่น เบสบอลกับ Doraemon นะ
แล้วก็ชิซุกะนะ
เออชิจุกะอันนี้มันเสียงเราไม่ใช่เหรอชิจุกะ
กันนั่นแหละตระกูลเดียวกัน
โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับทุกคนคุยกับใครวะ
ชิจุกะ
ฉันคุยกับใครอะ Doraemon
ไม่รู้เหมือนกันเองเป็นบ้านะ
อ้าวเดี๋ยวก็ต่อยหน้าให้มีของพิเศษให้ยืมไหม
มี
อ่ะไปกดเลย
<laughs>
เราจะรับช่วงเป็นโดมิตะ Doraemon แล้วก็ชิซุกะกันนะครับ
Doraemon
ฮะว่าไงอ่ะว่าไงชิซุกะ
ฉันเรียก Doraemon ไม่ใช่โนบิตะ
เอาเหรอโอเคโอเค
วันนี้
เอ้ย
ฉันมีของพิเศษมาแนะนำมานะ
อะไรหรอ
อะอะไรอะไร
อันนี้ก็คือเตียงวิเศษ
เฮ้ยเรื่องพี่สีทำอะไรได้อะ
มันสามารถวางแล้วก็ทำมันสามารถไม่แตกเลยทำตอนไหนก็ได้มันจะไม่แตก
กดคลิก ใช่ พอกดคลิกขวาวาร์ปได้ด้วยนะ
โอ้ยใจเย็นใจเย็น อ่ะ
Doraemon ชอบด่านนี้อ่ะ Doraemon ชอบด่านนี้อ่ะ
แล้วแต่ Doraemon เลย
โนบิตะ ชอบด่านนี้โนบิตะชอบด่านนี้
Doraemon จะฟาดบีดนะฟาดบีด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 
โนบิตะจะกันเตียง
สักทีเถอะ ฟาดผิดยังไปไม่ถึงไหนเลย
ไม่มีใครเห็นตัดออกด้วยนะ Doraemon อาย
เคเดี๋ยวจะตัดออกให้นะ Doraemon นะ
โอเคตะกิวมากๆเลย
โอ้ยเพื่อนมันมาโอ้แล้วก็คิดว่าก๊อปเมื่อกี้ก็เลยไม่ได้ตีแล้วปล่อยมันตี
ไอ้กอบอะไรกอบอะไร
เอ้ยเอามา
ไม่มีคนที่ชื่อว่ากอบ
<laughs> มันไม่ใช่ก๊อปอะสงสัยฉันน่าจะจำผิดชื่ออะ
ใช่แล้ว
สงสัยน่าจะเป็น
ชื่อนะมันหล่อเกินไป
ใช่ใช่ ใช่คิดว่า Doraemon ใช่ไหมอ่ะใช่ไหมอ่ะ โอเค
พวกเธอคุยกันเนี่ยรีบไปทำงานได้แล้ว
เอ้ย
ทำไมเสียงโดดเสียงชิจุกะหน้าพีจังเลยอ่ะ
<laughs> Doraemon ก็พูดเกินไปนะ
นี่มันโดเรมอนเถื่อน
ไปเรา
มาดิ
ปะเนี่ย เฮ้ยสีฟ้าขุด
ใช่ เอ้ย
ไอ้สีฟ้าขูดมันไม่มีสีฟ้ามันมีสีน้ำเงินไอ้พวกนี้ตาบอดสีที่ชื่อกะโง่ ฉันโดนตี
Doraemon เธอด่าชิซุกะ
ทำไม Doraemon toxic จังวะ
Doraemon ไม่เคยเป็นแบบนี้
ไม่
Doraemon ในหัวฉันแบบว่าแบบ
อย่าพูดเถอะฉันขุนพอง
มาดิ
ขุนพองเป็นหนึ่งตุ่ม
<laughs>
เอ้ย Doraemon ห้าวเตอะจังอะ
Doraemon แค่มาทักทายทุบเตียงแป๊บหนึ่ง
ขุดเลยโดเรมอนขุดเลยขุดสิ
เอ็งมาขวางทำไมเอ็งจะเอาไอ้ซุกไอ้เนี่ยทุบดิเฮ้ย ไอ้ดูไปตังโง่
นี่โดเรมอนหรือโดเรมอนหรือแม่สิตาง
ทุบ
เตียงแตกสุดยอดไปเลย
ไปเลย
เฮ้ย Doraemon นายทำได้ดีมากนะ
ใช่แล้ว
น้ำเงินมาช่วยสิปะโถ
เอาเลยเอาเลยไอ้ชิชุกะโง่ไม่ยอมกันเตียง
เอาเล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าอยู่สีเขียว Doraemon ก็ไม่บอกเลยอ่ะ
อีโง่
อ้าว
อีแก่นี่มันโง่
ไอ้นี่กวนตีนนะเนี่ยไอ้ Doraemon นั่นเนี่ย
อีแก่นี่
Doraemon ทำไมปากนายถึงต้องอ้าปากค้างอย่างนั้นนะ
อะไร เพราะว่ามันต้องใช้ออกซิเจนระยะ
อ้าวมันมา
Doraemon เกลียดโนบิตะ Doraemon เกลียดโนบิตะ
โดเรมอนเตียงเราแตกแล้วอ่ะไหนนายบอกว่ามันเป็นเตียงที่สุดยอดแข็งแรง
เกลียด
มันมายืนดูพวกเราเหรอ
เสียงโดเรมอนอ่ะ
Doraemon
ใช่มันจะมาขอลายเซ็น
ลายเชง
เราห้าวอ่ะ Doraemon เราห้าวอ่ะเอือ
เนาะโนบิตะโง่เหี้ยวอ่ะ
ไอ้ Doraemon นี่ปากแซ่บจริง
เอ้ย อิจุกะนี่
เราจะมาดู Doraemon
ชิจุกะ เราก็อยู่ต่อ2 ต่อ 2แล้วอ่ะหลากันนะ ชิจุกะ
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
ไอชิจุกะ อีดอกอิจุกะ
มายุ่งกับฉัน
Doraemon โคตร toxic อ่ะ
เราขึ้นไปด้านบนดีกว่า พอดีไอเดง
อ้าว
ไอเด็กโง่ไอเด็กโง่ไอ
ครับสำหรับใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ EP หน้าอยากให้ทำการ์ตูนอะไรคอมเมนต์มาเลยไปละทุกคนจะกู